ยะลามอบที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ชาวอำเภอบันนังสตาและอำเภอรามันจังหวัดยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินให้แก่ตัวแทนประจำมัสยิด และพี่น้องประชาชนในท้องที่อำเภอบันนังสตาและอำเภอรามันจังหวัดยะลาจำนวน สามร้อยหกสิบ แปลง ณ โรงเรียนบันนังสตาวิทยาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ในโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน โดยมีผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดยะลา นายอำเภอบันนังสตา ผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม นางสาวสุธาทิพย์รังสิโยภาส เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดยะลาบอกว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมที่ดินได้จัดทำโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน โดยได้ดำเนินการสำรวจรังวัดแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และอำเภอนาทวี จะนะเทพา สะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อีกทั้งเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ซึ่งดำเนินการโดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดนราธิวาสและยะลา เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการตามแผนปฏิบัติการโครงการดังกล่าว มีเป้าหมายจำนวน สี่พันหกสิบ แปลง ซึ่งศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินได้รับความร่วมมือในการปฏิบัติงานจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เป็นอย่างดี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณได้กล่าวย้ำกับผู้ที่ได้รับโฉนดที่ดินสำหรับโฉนดที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์ที่มีความสำคัญมาก มีประโยชน์ในการใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน และใช้เป็นแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งนับวันที่ดินจะหายากและมีราคาสูงขึ้น ดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนได้หวงแหนที่ดินของตนเอง อย่านำไปจำหน่ายจ่ายโอนโดยไม่จำเป็น อีกทั้งขอให้รักษาโฉนดที่ดิน ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ที่สำคัญไว้ให้ดี อย่าให้สูญหายหรือถูกผู้อื่นหลอกลวงเอาไปใช้ในทางที่ทำให้เสียประโยชน์ หรือหากประสงค์จะดำเนินการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมประการใด สามารถขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินได้ทุกแห่ง ขอบคุณภาพข่าวจากคุณรุ่งสุรีกิติกุลสวัสดิ์ เอ็น บี ที ยะลาครับ